เพียวอัจฉราพรคงยศดาวตบหัวเสาวอลเลย์บอลหญิงไทย เผย สอง ปัจจัยทำทีมสาวไทยแพ้ตุรกีในศึก VNL สองพันยี่สิบสาม สนาม สาม ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม นัด สอง ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ สิบสี่ ของโลกแพ้ตุรกีอันดับ หก ของโลก ศูนย์ต่อสาม เซต สิบห้าต่อยี่สิบห้า สิบห้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า หลังจบเกมเพียวอัจฉราพรคงยศดาวตบหัวเสาวอลเลย์บอลหญิงไทยเปิดเผยว่า เราก็ทำตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไม่ได้ในรูปเกมของเราเอง ยังมีบางช่วงที่เราทำได้ค่อนข้างดีบางช่วงเร่งตัวเองไปทีมตุรกีประค่อนข้างดีแต่เกมรุกได้เยอะแต่ว่าวันนี้บอลแรกเราดีมากขึ้นกว่าทุกแมตช์ที่ผ่านมา ก็โอเคกับผลงานถึงยังไม่ได้ชัยชนะเชื่อว่าดีขึ้นในทุกวันมองว่านัดที่แล้วชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เราซ้อมด้วยกันค่อนข้างเยอะแต่นัดนี้เราเพิ่งจะรวมตัวกันถ้ารวมนัดนี้ยังไม่ถึงสองเดือนดีบวกกับเขาแก้เกมดีอยู่แล้วทำให้เราเอาชนะเขาได้ยาก กับญี่ปุ่นเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักด้วยสรีระรูปแบบเกมญี่ปุ่นเป็นทีมที่มีวินัยเกมที่ดีมากดีมากเป็นงานยากเราจะพยายามสู้ให้เต็มที่ โปรแกรมต่อไปวอลเลย์บอลหญิงไทยจะได้พักหนึ่งวัน สามสิบ มิถุนายน และเตรียมลงสนามพบวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย